จะได้ยินเสียงด้วย โอเคสวัสดีครับพี่บอยใช่ไหมต้องเรียก
สวัสดีครับ ครับผม
พี่บอย
ครับ
เป็นที่มาของ B-Boy Boxing
ใช่ครับ
มันเป็นมายังไงเป็นชื่อเล่นพี่
เป็นชื่อเล่นครับชื่อเล่นชื่อเล่น
ชื่อเล่นชื่อพี่บอยแล้วบีบอยมาจากไหนพี่
ใช่ คือ ตั้งกันสนุกสนุกแล้วก็เอ้ยก่อนจะตั้งยิมคือนั่งคิดกันหลายคนมากเลย
เออ
เป็นลูกค้าเป็นลูกศิษย์หมดเลย
ลูกศิษย์ช่วยอาจารย์คิด
เป็นลูก ใช่ประมาณ6-7
เออ
คนก็ตั้งหลายชื่อหลายชื่อแล้วก็ผมตั้ง B-Boy
อ่าฮะ
B-Boy Boxing Gym
ไม่ได้เป็นบีบอยและไม่ได้เป็นนักมวยมารวมกันนะไม่ใช่นะ
ไม่ ไม่ใช่ครับ เป็นนักมวยครับ
เออ นักมวยล้วนๆเลย
ใช่ครับ
นักมวยแท้ๆเลยเมื่อก่อนพี่ต่อยมวยใช้ชื่ออะไร
ใช่ ชื่อแสวงชัย แสวงชัย13เหรียญ13เหรียญรีสอร์ท
แสวงชัย13เหรียญรีสอร์ท
อ่าตอนแรกเลย
ตอนนั้นมีพรเสน่ห์ด้วยไหม13เหรียญตอนนั้นน่ะมีใครบ้างชุดนั้นน่ะซ้อมที่13เหรียญไหมพระราม9กับเฮียสมชายป่ะ
ตอนนั้นไม่ได้ซ้อมไม่ได้ซ้อมชุดอยู่กับหมวดแกะ ตอนที่ว่าเป็น มีแหลมเพชร
ตอนนั้นซ้อมกับหมวดแกะแต่ใช้ 13เหรียญรีสอร์ท
แหลมเพชร 13 ใช่ ใช้13เหรียญนี้ตอนแรกเลยนะตอนแรกใช้ปอบางพึ่ง
อ่าฮะ
ปอบางพึ่งของปลัดแสวง
ครับ
ของที่บางพึ่ง
อ่า
อ่าแล้วก็เปลี่ยนมาใช้13เหรียญได้ครั้งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นใช้เป็นชอโคยุอีซูซุได้ครั้งหนึ่ง
ของคุณ ชอโคยุฮะอิซูซุของพี่อะไรนะคนใต้อ่ะ
ใช่ ผมก็จำไม่ได้
ชื่ออะไรนะเฮีย อ่ะชอโคยุฮะอิซูซุอ่ะ
อ่าครับ ทีนี้
นะ
อ่า
แล้วก็ชกมวยตอนนั้นน่ะรุ่นใครบ้างพี่
รุ่นใครบ้าง
ราชดำเนินลุมพินี
ลาดดำเนิน
ราชดำเนินแต่
เออลุมพินีต่อยหมดครับมีผมจำชื่อไม่ได้ครับผมคนไม่จำความจำไม่ค่อยดีเอาตรง
อ่า แสดงว่าพี่ผมเนี่ยน่าจะเบลอๆพอกัน
ๆอ่า <laughs> เออต่อยที่ลุมพินี
ลุมพินีพระรามสี่บอลไกล
ใช่ ต่อยที่อ้อมน้อย
อันนั้นของเพชรยินดีไหม
เพชรยินดีครับ
เพชรยินดี
ของ
เจอเคยเจอใครบ้างตอนต่อยเพชรยินดี
โอ้ยต่อย นานมากแล้วจำไม่ได้เลย
จำชื่อไม่ได้เลยนะ
แล้วก็ต่อยกับแล้วก็ต่อย
แล้วก็ย้ายมาต่อยราชดำเนิน
อ้อมน้อยช่องสาม
อ้อมน้อยด้วย
ใช่แล้วก็มาราชดำเนิน
ราชดำเนินก็ในศึกใครก็จำไม่ได้
จำไม่ได้
ยุคนั้นมีใครจัดบ้างพี่ราชดำเนินอาทรง โกลาย
มี กุลายศึกวันธงชัย ศึกจารึกเมือง
เฮียมอด้วยป่ะ
อ่าใช่
เฮียมอน้าหมาย
อืม
อ่าฮะ ก็กลุ่มนั้น
ใช่ครับกลุ่มนั้น
อืม แล้วก็ อำลาสังเวียนพี่ชกมวยมานาน
ก็นาน
ที่ใต้ประมาณกี่ไฟต์ได้
ใต้ไม่เยอะใต้ประมาณ
อ่าฮะ แสดงว่าเข้าเมืองกรุงเร็ว
ใช่
ที่เมืองกรุงนี่ประมาณ50 100
ไม่ถึงไม่ถึงประมาณ30 10 30ไม่ถึงเลยมั้ง คือต่อยมวยอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่ว่าต่อยใต้มันเยอะ
อ่าฮะ
ทีนี้มาขึ้นมาต่อย มาชกขึ้นมาตั้งแต่13แต่กว่าจะได้ต่อย14 15แล้ว
อ่า
จากแกะเลี้ยงมา
อ่า
คือผมไปอยู่ที่นั่นเป็น เด็กล้างจานเด็กหิ้วกันเนี่ยพวกนพรัตน์พวกแหลมเพชร
อ่าฮะ ยุคนั้นที่ค่ายมีนพรัตน์เกียรติกำธร
แหลมทองดาวประสุ ใช่มีแหลมเพชรแหลมเพชร13มีเหรียญรีสอร์ท
อ่า อ่า
แหลมทอง
อ่า
พวก ดาวประสุเกียรติกำธร
เขาเบอร์ต้นๆนะเราเป็นรุ่นน้องๆ
น้องเลยน้องเด็กสุดแล้วก็เดินหิ้วกระเป๋า
อ่า อ่า
ตามเข้าไป ชั่งน้ำหนักอะไรเงี้ย
สุดท้ายเลิกมวยแล้วกลับไปต่อยที่ใต้อีกไหม
ต่อยอยู่พักหนึ่ง
อ๋อ
ต่อยพักหนึ่งแล้วก็ไปสอนมวยอยู่ญี่ปุ่น
อ๋อเคยไปสอนมวยที่ญี่ปุ่นกี่ปีได้พี่
2 ปีครับ
2 ปีแล้วกลับมานี่ก็เปิดที่นี่เลยจริงๆ
ใช่
เป็นค่ายบีบอยบ็อกซิ่งยิมอยู่ที่จรัญซอย 94นะเอไในอาเวนี
94 ใช่ครับ
อ่าฮะตรงนี้5 ปีละ
จะ5 ปีครับเดือนวันที่ 21เดือนเมษายนเนี่ย5 ปี
โอ้โหเอาไหนบอกว่าจำไม่แม่นนี่จำแม่นละสิแสดงว่า
อันนี้จำแม่นครับ
นักมวยหนึ่งคนครับชกกับเพชรยินดีด้วยไม่ใช่ใครที่ไหนผมก็คิดว่าใครที่ไหนน้องชายพี่นะ
น้องชายครับ
น้องบีบีบอยบ็อกซิ่งยิม
ครับ
นี่ก็โหหลายภาคไม่ใช่หลายภาคหลายปางก็หลายศึกเหลือเกินตอนแรกๆอยู่กับ น้ำหายก่อน
ใช่
มาจิตเมืองนนท์แล้วก็มาเนี่ยเพชรยินดีเพชรยินดีที่กี่ไฟต์แล้วน้องบี
ก็หายไปแล้วครับ
20ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
สอง
4
ประมาณ
2 ปีก็8ไฟต์10ไฟต์ประมาณเนี้ย
ใช่
ก็มีไปทงไปแทนบ้างเคยได้อัดฉีดละมากสุดในน้องบีเท่าไหร่
ใช่ ล่าสุดได้100,000
ล่าสุด100,000นั่นคือมากสุดละ
ใช่
และอัดฉีดนะอ๋อชนะใครที่ไฟต์
ชนะ
ต่อยคู่สุดท้ายเลย
เจน
เจนพบ
เจนพบ
มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงจำได้แล้ว
ครับ
ก็ตอนนี้ก็พักอยู่
พักอยู่ครับ
ก็มีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย
บาดเจ็บ ใช่
เที่ยวหน้าเดี๋ยวดูน้องบีนี่น้ำหนักธรรมชาติเท่าไหร่พี่กิโล
ตอนนี้ปล่อยอยู่น้องวิ่งอยู่ปล่อยอยู่ประมาณ69
อ๋อยังไม่ถึง70นะ
ใช่ครับ
ยังไม่ถึง70
9แต่ว่าพอซ้อมถึงมันก็ยังไม่ได้
ก็ประมาณนี้ อนาคตจะมีมาส่งเพชรยินดีอีกไหม
มีครับ มีแน่นอน
เป็นเด็กๆตัวเล็กๆจากใต้เหรอ
ใช่ครับ
ตอนนี้มวยเด็กในกระแสเนาะ
ใช่ครับ
มวยเด็กกระแสดีมากเลย
อันนี้แต่นี่เด็กมันต่อย ห้าห้าครั้งอะไร ก็เลยยังไม่ป้อน
แต่เด็กสมัยเนี้ยดีกว่าสมัยพี่เดี๋ยวนี้ชกน้อยก็ได้เข้าเมืองกรุงแล้วเมื่อก่อนโอ้โหเป็นร้อยกว่าจะได้เข้ากรุงเทพโอ้ตาย
ใช่ครับโอ้โหเมื่อก่อนโอ้ เหนื่อยครับ
เดี๋ยวนี้ชก20-30ไฟต์ก็ได้เข้ากรุงเทพแล้ว
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยจริงๆเมื่อก่อนเหนื่อยมากกว่าจะได้เข้าเมืองกรุงเนี่ย
อนาคตเดี๋ยวก็น้องบีบีบอยบ็อกซิ่งเนี่ย
ครับ
จะไม่ได้ค่ายบีบอยบ็อกซิ่งจะไม่ได้มีแค่น้องบีนะที่ส่งในสายเพชรยินดีอาจจะมีมวยเด็กๆเล็กๆมาจากภาคใต้อีก
ใช่
เล็งๆไว้ 4-5 คน
ใช่ครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม